ให้ดูชิ้นไก่
นี่ เฝอเรามาแล้ว
กำเอิญ
ว้า วกำเอิญโอ้นี่อันนี้คือเฝอที่เราสั่งไปโอ้โหดูหุย
เฝอไก่ นี่
น่ากินมากเลยอะดาวร้านนี้เขาน่าจะเด่นเรื่องเฝอไก่
เด่นเรื่องไก่ ใช่มาลองกินเฝอไก่กันค่ะทุกคนให้ดูนี่ผักเขาให้มาจุกๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่
อันนี้เป็นผัก นี่อันนี้ผมเติมอันนี้ลงไป ชอบมากเลยอันเนี้ยพอเติมลงไปแล้วอร่อยมากเดี๋ยวผมใส่ให้ดู
มะนาวเขาจะให้เป็นลูกๆแบบนี้เลย
นี่
มะนาวเต็มถาดเลยไม่ห่วงมะนาวเลยอ่ะ
เออ นี่เห็นไหม
มันเป็นซอสอะไรอ่ะ
เป็นซอสไอ้นี่เลยซอสพริกคล้ายๆซอสพริกอ่ะ
มันน่าจะเป็นซอสเกี่ยวกับเฝอโดยตรงเลย
นี่ครับอันนี้เป็นเฝอไก่
มันจะเปรี้ยวขึ้นนะลูก
มันแล้วแต่คนชอบอ่ะ
มันก็แบบออกแบบเผ็ดๆเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ
ถ้าไม่ใส่เลยมันก็จืด
ใช่
แต่ถ้าใส่ปั๊บมันก็มีความเผ็ดขึ้น แล้วแต่คนชอบ เออ
อืม อร่อย
อันนี้คือเฝอไก่นะครับนี่ให้ดู
ให้ได้ไก่เยอะมากเลยนะถ้วยนี้อ่ะเนี่ย
เออ อันนี้ชามนี้ราคาประมาณห้าหมื่นดองห้าหมื่นดองก็ประมาณเจ็ดสิบบาท
ห้าหมื่น ให้ดูชิ้นไก่
นี่
อืม สดร้อนๆอร่อยมาก
ให้กี่คะแนนร้านนี้
ร้านนี้ให้แปด
ให้แปด
อืม
ชอบความแบบว่าอะไรนะไก่เขาอร่อย
เออไก่อร่อย
เป็นแบบร้านที่เด่นเรื่องไก่มากเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศร้านนะครับนี่เห็นไหม นี่บรรยากาศ
แต่ถ้วยนี้เขาก็ไม่หวงไก่นะให้ไก่เยอะนะคะทุกคนเออเนี่ย
เออให้ไก่เยอะให้ไก่เยอะ
เนี่ยชิ้นไก่เต็มเลยนะคะกินร้อนๆอร่อยมาก
เออเดี๋ยวเรามาลองกินกับไอ้นี่ดีกว่าเออ
นี่ไงไก่ต้มเรา
เดี๋ยวมาลองกินพร้อมกับไก่ต้มดู
เนี่ย
อืม
ไก่เราเวลาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก เข้ากันมากเลยอ่ะ
นี่นะครับ อันนี้เราซื้อมาหนึ่งแสนห้าหมื่นดองก็ประมาณสองร้อยกว่าบาท
อืม
เออสองร้อยกว่าบาทกินกับไก่ไอ้นี่เป็นไงดีขึ้นไหม
เห็นว่ากินเฉพาะไก่ตัวนี้อร่อย
เหรอ
อืม
เออเนี่ยครับมาเวียดนามก็ต้องมาลองกินเฝอแบบนี้
อืม
เนี่ยนั่งกินแบบข้างถนนเลยโต๊ะก็จะเป็นโต๊ะแบบนี้
เขาเรียกสตรีทฟู้ดค่ะทุกคน
กินแบบเออนั่งกินแบบ local เลยซึ่งที่นี่เขาจะกินแบบนี้เป็นเรื่องปกติ
อืม
เออเห็นไหมครับคนเยอะมากเลย
เขาชอบไก่เขาใช้มือเลยนะ
โอ้ยอันนี้น่อง ว้านี่นี่นี่ โอ้ยดู
ดูมัน หนังหนัง
เออ หืมฉ่ำๆเลยอันนี้
หืม
เด็ดไหม
ชอบอ่ะอร่อย
หนังมันน่าจะอร่อย
อืม หอมดีนะลูกน้องไก่ต้มน้ำ
อืม ใช่
ไก่ต้มบ้านเขา อืม เราลองกินกับผัก
กินกับผักน่าจะอร่อย
อืม
ผักเนี่ยมันจะเป็นผักไอ้นี่อะไรนะ เรียกว่าเออผักชีผักชีกินกับ
ผักชี เข้ากัน
กินกับไก่นี่แบบโอ้โห โอ้ยดู
ไปดูค่ะทุกคน
เออ
เลิศมาก
เออ
กินข้างถนนแบบนี้เลยค่ะทุกคน
<laughs>
อืม
เดี๋ยวผมมากินเฝอกันบ้างครับเดี๋ยวมาลองชิมดู อืม อร่อยมาก
เธอชอบเฝอหรือว่า
ชอบทั้งสองเลย
มันอร่อยคนละอย่างมั้ง
ใช่ใช่ อืม
ให้ดูเส้นเขา ให้ดูค่ะทุกคน ที่ทุกคนเห็นยืดๆก็คือไก่นะคะ
เดี๋ยวเราลองกินไก่บ้าง นี่นี่ อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดเราเลิศเนาะ เข้ากับไก่มาก
ไก่ดีมาก
เออ
อร่อยต้องมาลองเลยนะ เท่าไหร่นะ
สิบสี่สองแสนห้า
อันนี้สองแสนห้านะครับ กา เมิน
Thank you
มื้อนี้หมดไปประมาณสองแสนห้าหมื่นดอง
ก็ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวคิดให้ทุกคนดู
ประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวคำนวณให้ดู
สองแสนห้านะคะ
เอ่อ สามร้อยหกสิบอ่า
สามร้อยหกสิบห้าบาทกินสองคนนะคะทุกคน
แล้วไก่ ไก่อร่อยมาก
ไก่อร่อยค่ะ
เออไป
ไป